สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะ มาถึงความรักเน้นๆ มากันที่ ธาตุสุดท้ายค่ะธาตุท้ายสุดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว random กันต่อนะจ๊ะอ่ะมากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร1ถึง16 มกราความรักของคุณจะไปในทิศทางใดรักเน้นๆ ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นมาดินพฤษภกันย์มังกร Temperance โอ้ คิดหนักคิดมากเลยเนาะ ดินพฤษภกันย์มังกรความรักของคุณคุณแฝงตัว อยู่กับอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอ โอ้มี The Sun มาให้ชื่นชุ่มหัวใจสักนิดหนึ่งThe Star มาดูกันก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างในความรักของคุณ อ่ะโอเค เด่นพฤษภกันย์มังกรค่ะมาเน้นหนักเรื่องความรักกันนะจ๊ะไปแล้วขึ้นทำพลัน เหมือนคุณกำลังทำใจยอมรับกับอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมทำใจปรับความเข้าใจจะทำใจปรับความเข้าใจแล้วรออะไรอยู่คะ รออะไรอยู่อาจจะกำลังปรับ balance ความรู้สึกในใจของคุณเองอาจจะมองสถานการณ์ที่เป็นจริงมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณรออะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออยู่ในความรักที่มันไม่ค่อยสุขสักเท่าไหร่ นะจ๊ะ มันอาจจะห่างไกลช่วงนี้มีเกณฑ์ของการห่างไกลจากคนรักอาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันอยากปรับความเข้าใจกัน อยากปรับความเข้าใจกันช่วงนี้ก็ดูนิ่งๆไปก่อนเนาะ คือคุณอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนกับต้องปรับตัวหลายๆอย่างและคุณเริ่มปรับตัวเองได้แล้วในการทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรคุณเริ่มรู้ เริ่มเห็นสัจธรรมมากขึ้นแล้วว่ารักตัวเองเป็นน่ะดีแล้วอย่าไปรักคนอื่นเลยมันเกิดปัญหาเปล่าๆมันชีวิตมันดูวุ่นวาย ไม่ให้แบบทำใจไม่ให้รักมากเกินไปแต่คุณยังรอคอยนะในลึกๆในใจของคุณยังรอคอยใครบางคน ถ้าเกิดห่างเหินกันช่วงนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกถึงความห่างไกล ห่างเหินจากความรักความสัมพันธ์ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเกียรติยศ หรือคนเด่นคนดังคนหน้าตาดีได้ทั้งนั้นหรือตัวคุณเองเป็นก็ได้นะคะในความรู้สึกของคุณอ่ะเหมือนกับว่าถ้าคุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยคุณรู้สึกว่าปล่อยไปเถอะหรือว่า ทำใจยอมรับเถอะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ในใจของคุณน่ะ ถึงแม้ มันเหมือนกับคุณยังละทิ้งความรู้สึกคุณไม่ได้ดีกว่า อารมณ์ประมาณนั้น กำลังทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ แล้วก็ยังละทิ้งต่อความรู้สึกความทรงจำไม่ได้ ถึงแม้จะพยายามทำตัวให้ดูมีความสุขก็ตาม เรียกว่าพยายามทำตัวให้มีความสุขสนุกกับงานสนุกกับชีวิต แล้วก็รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองเป็นThe Star มาบอกอะไร คุณกำลังเริ่มต้นกับกำลังทิ้งความหลังครั้งเก่า และเริ่มต้นกับตัวคุณเองอยู่หรือไม่ แต่ในใจลึกๆถึงจะทิ้งความหลังครั้งเก่า แต่ก็ยังมีความหวังในการรอคอยค่ะ ก็มีความหวังอยู่นะ ว่าการรอคอยรอใครคนหนึ่งคนที่เขาทิ้งเราไป คนที่เขาหายไปจากชีวิตเรา อาจจะไม่ได้เป็นการทิ้งก็ได้ อาจจะเป็นการห่างออกไปด้วยระยะทาง เขาอาจจะห่างออกไป หรือการอยู่ไกลกันด้วยความจำเป็น ลักษณะแบบนั้นจำเป็นต้องไปจำเป็นต้องห่าง จำเป็นต้องเบรก คุณเกิดความรู้สึกถึงความไม่แน่นอนในอารมณ์และความรู้สึกหรือการไม่แน่ใจในความรู้สึกว่ามันจะไปต่อได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ นะคะ อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันอย่างมาก แล้วว่าความรู้สึกของคุณมันค้างคา ความสัมพันธ์ดูทิศทางแล้วไม่ค่อยราบรื่นนะคะ สิ่งที่คุณทำได้คืออย่างที่บอกอะทำใจยอมรับ ทำใจยอมรับ คือทิศทางยังไม่มีค่ะ ทิศทางในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นการยุติความสัมพันธ์ก็ได้ หรืออาจจะหาข้อตกลงร่วมกัน ว่าเราจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงหรือ อาจจะเลิกกันเลยก็ได้ มองดูทิศทางแบบนั้นในความสัมพันธ์นี้จะเกิดขึ้นในเดือนมกรานะจ๊ะก็ลองดูว่าถ้าคุณไปบาดหมางกับใครทะเลาะกับใครก็เพลาๆอารมณ์เพลาๆความรู้สึกนิดนึง มันเกิดอาการของคนที่ ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะตอนนี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างใจจดใจจ่อ บางทีคุณต้องพิจารณาให้รอบคอบอีกทีค่ะ ว่าต้องทนกันต่อ แล้วก็เส้นทางความรักนี้อีกยาวไกล หรือคุณจะไม่ทนอีกแล้วกับความรักนี้ ถ้าคุณอยากจะเอาชนะใจใครบางคนก็ต้องพยายามหน่อยนะ ถ้าคุณอยากจะเอาชนะใจเขาก็พยายามที่จะทำอะไร ให้เป็นรูปธรรมนิดนึงแต่มองว่าคุณไม่ทำอะไร คุณไม่เขาเรียกว่าอะไร คุณไม่พยายามอะไร ทำอย่างเดียวคือทำใจยอมรับกับสิ่งที่คนนั้นเขาตัดสินใจหรือเขาเลือก หรือคุณเจออยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก และคุณก็ต้องยอมรับกับสถานการณ์ และน้อมรับการตัดสินใจของใครบางคน รักตัวเองแล้วจ้ะโอเคไหมไปดูคนที่คุณรักกัน เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คนที่คุณรัก โอ้โห คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณเขาก็เสียใจนะ เขาก็เสียใจอยู่เหมือนกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นเสียใจต่อการกระทำ เขาก็เสียใจค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกันย์ไหม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่คุณดิวด้วยเขาคิดยังไง เขาไม่แน่ใจในตัวคุณค่ะเขาไม่แน่ใจความรู้สึกของเขาคือ เราเสียใจกับความสัมพันธ์นี้นะ เขารอคอยคุณอยู่อ่ะคุณจะไปง้อเขาไหมอ่ะหรือคุณนิ่งๆเฉยๆไม่ง้อไม่งอนเขารอคุณอยู่หรือเขาอาจจะคิดหวาดระแวงในใจเกี่ยวกับตัวคุณว่าคุณอาจจะไปมีคนอื่นหรือว่าคุณอาจจะมีคนคุยใหม่เขาไม่แน่ใจเขาสงสัยเขาไม่แน่ใจในตัวคุณสักอย่างเลยลักษณะแบบนั้น เขารักคุณไหม เขารักคุณไหม เขารักโอ้โห The Lover ค่ะ คุณอาจจะดีลกับเมถุน ดีลกับ The Moon รักนี้มีผลประโยชน์ รักนี้มีความเหนื่อยรักนี้มันเลือกไม่ได้รักนี้ยังไม่ได้ตกลงปรงใจ มีความชอบมีการสานสัมพันธ์แต่ยังมองเห็นรักไม่ใช่รักแท้แล้วกัน รักแท้ไม่ใช่ รักที่ยังมองถึงผลประโยชน์มองถึงความไม่ลงตัวมองถึงความเหนื่อยหน่ายมองถึงความขัดแย้งค่ะ เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหม ทำไมเขา ปล่อยให้เวลาบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันเลยนะใช่ อารมณ์มาเต็มค่ะบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซเขาอาจจะให้คุณอยู่ เขาอาจจะ take action ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานได้เป็นเพื่อนได้เป็นกัลยาณมิตรได้เป็นความรักถ้าเราจะเป็นความรักกันต่อหรือจับมือกันไปเนี่ยเขาขอคิดดูก่อน หรือบางคนไม่อยากคิดแล้วค่ะเขาให้ได้แค่สถานะความเป็นกัลยาณมิตรรักของคุณไม่ได้มีกันแค่สองคนอาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีคนเข้ามากั้นกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณปัญหาไม่ได้เกิดจากคุณสองคน อย่างเดียวปัญหาเกิดจากบุคคลที่สามด้วย ญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนร่วมงานสังคมสิ่งแวดล้อมได้ทั้งนั้นนะคะรักนี้มาราบรื่นค่ะ ในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วความสัมพันธ์จะไปในทิศทางใด ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางใด Queen of Swords เขาชัดเจนมาแล้ว ว่าเขาควรอยู่เฉยๆเขาควรจะจบจากความสัมพันธ์เขาเลือกจบนะ เขาเลือกจบเพราะอารมณ์ที่วู่วามเหมือนเขารู้สึกว่าเขาต้องทนต่อความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานเขาคิดหมักเขาคิดมาก อ่ะมาดูความสัมพันธ์ในเดือนนี้ระวังความสัมพันธ์ที่เปราะบางจะมีการเลิกราหย่าร้างหรือการจากไปจากใครบางคน หนักมากทำไมถึง The Tower ล่ะทำไมถึงมี The Tower The Tower มาเพราะอะไร เพราะคุณนิ่งเกินไปเพราะคุณไม่ใส่ใจ เพราะเขารอคุณนานแล้วเพราะ ว่าเรามีความคิดที่ไม่ตรงกันทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เขารู้สึกถึง ความไม่มีความสุข ใช่ไหม เดือนนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะอารมณ์จะนำมาซึ่งการถล่มทลาย ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเหมือนความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งอะเกิดความคิดมากหวาดระแวงสงสัยไม่แน่ใจและไม่เกิดการตอบสนองมานานแล้วค่ะเพราะฉะนั้น เดือนนี้ก็ระวังเรื่องของอารมณ์เป็นหลักเรื่องของอารมณ์เรื่องของอีโก้และเรื่องของคนที่คิดมาก มันมีใครบางคนในที่นี้คิดมากหนักใจ แล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลง ขอไพ่แนะนำหน่อย สาม สี่ดาบเหรอสี่ดาบ โอ้ สิ่งที่ควรระมัดระวัง เรารักกัน แต่เราเข้ากันไม่ได้ ระวังความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณมีความสัมพันธ์ซ้อนระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ แล้วก็ไพ่บอกว่าอะไรถ้าคุณเห็นคุณค่าในตัวของกันและกันค่ะลองปรับความเข้าใจกันดูนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าความรักนี้มันอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ตรงกันแหละแต่มันยังรักกันอยู่และถามว่ายังไปได้ไหมยังไปได้การยังเกิดการเริ่มต้นใหม่กันได้เพียงแต่คุณจะยอมลดอีโก้ลดศักดิ์ศรีหรือเปล่า อยู่ที่อารมณ์นั้นเลยถ้าลดศักดิ์ศรีลดอีโก้และหันมาคุยกันดีๆความสัมพันธ์นี้ไปได้ไพ่เตือนว่าถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์หรือคุณยังหวงแหนความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้อยู่ ก็ลองวางอีโก้วางความต้องการของตัวเองหรือวางอะไรก็ตามที่คุณคิดว่า ลองมองในแง่บวกๆดูค่ะ ถ้ามองในแง่ลบๆกันอยู่ตลอดเวลาหรือมองแต่เรื่องที่ไม่ดีของกัน คุณขุดคุยหาแต่สิ่งที่ไม่ดีของกันและกันนั้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยากที่จะเดินต่อไปนะคะบอกก่อนเลย มันอาจจะยากที่จะเดินไปก็ได้ ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้คุณก็ต้อง ก็เรียกว่าปานีประนอมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณสองคนควรจะทำถ้ายังรักกันอยู่ถ้ายังอยากได้หรือว่ารักกันอยู่ปานีประนอมค่ะ ปรับความเข้าใจ เปิดใจคุยกัน โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ